ผมขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 17,000 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในวันนี้เป็นวันอังคารนะครับที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันปฏิบัติงานของ FC หลายท่านหลังจากที่ได้หยุดยาวในช่วงนะครับเทศกาลมาฆบูชาถึง 3 วันก็คือวันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับ ตอนนี้หลายท่านก็เลิกงานแล้วนะครับ แต่หลายท่านยังคงปฏิบัติงานหรือทำงานกันอยู่นะครับ ในช่วงเบรกสำคัญนี้ผมเรียน FC ว่าเป็นเบรกที่มีความสำคัญและเป็นมหามงคลมากๆ ที่ผมจะได้นำเอานะครับธนบัตรในหลวงร9นะครับซึ่งเป็นทั้งธนบัตรหมุนเวียนและธนบัตรที่ระลึก ในโอกาสที่กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระชนมายุ 50 พรรษานะครับในปี 2548 นะครับแต่ได้จัดสร้างถวายนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกธนบัตรฉบับนี้เมื่อปี 58 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งด้านหน้าธนบัตรฉบับนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับที่จะวางภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้ก่อนนะครับ เพื่อ FC ท่านใดเข้ามารับชม หรือรับชมพร้อมกันหลายท่านนะครับ จะได้ชื่นชมในพระบารมีของพระองค์ท่านไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวและให้รายละเอียดของธนบัตรนะครับไปทีละส่วนนะครับ เพื่อ FC ได้รับชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 และกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปพร้อมกันนะครับ ขอบพระคุณ FC ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ หาก FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากช่วยแชร์นะครับ ไปให้กับ FC ท่านอื่นๆนะครับ รวมถึงได้ช่วยกันขยายงานพระเครื่อง วัตถุมงคลเหรียญสำคัญไปยัง FC ท่านอื่นด้วยนะครับ ขอขอบคุณ FC มากนะครับ ผมได้แจ้งกับ FC แล้วว่าผมจะนำเอานะครับ พระเครื่องสำคัญเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการนะครับ ของช่องเรามารีวิวให้กับ FC ผมได้รับชมนะครับ รับฟังรายละเอียดของวัตถุมงคลที่มีคุณค่าต่างๆนะครับ ครับซึ่งธนบัตรฉบับนี้นะครับ ประทับพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้ตรงหน้าอย่างชัดเจน ทรงฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีเต็มครึ่งพระองค์ ทรงผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ มาดูหมวดหมายเลขธนบัตรนะครับ หมวดธนบัตรหมวด 8 ทอธงนะครับ หมายเลข 7782200 นะครับ มีความชัดเจนในรายละเอียดนะครับ เอาเลื่อนมาชมหมวดภาษาอังกฤษนะครับ หมวด 8P นะครับ เลขอาราบิกนะครับ 7782200 นะครับ อยู่ที่ด้านล่าง และเลื่อนมานะครับ ที่มีความเข้มขลังอีกอย่างหนึ่งคือ มีองค์พระยาครุฑประทับอยู่ด้านบนเป็นตราแผ่นดินของไทยนะครับกำลังกางปีกหรือครุฑพ่าห์นะครับ ซึ่งเป็นตราแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยหรือของประเทศไทยจารึกข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ แสดงชนิดราคา 100 บาท เลขไทยนะครับ มีลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ และลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับ ในขณะนั้นนะครับ มีลายน้ำสวยมากๆ และเหมือนมีเปลวเทียนนะครับ หรือเป็นคล้ายๆละอองน้ำแต่ว่าผมคิดว่าน่าเป็นดวงไฟนะครับที่เป็นการเฉลิมพระเกียรติหรือเฉลิมฉลองนะครับสำหรับธนบัตรฉบับนี้เป็นการหวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ด้วยการมีคล้ายๆดวงไฟประดับธนบัตรเพื่อความสว่างไสวนะครับ และก็ตรงด้านล่างมีลายกระหนกนะครับ เป็นดอกไม้และลายกระหนกนะครับ มีลายน้ำอยู่อย่างชัดเจนมีแถบนะครับ แถบสีทองตามที่ FC เห็นนี้แสดงชนิดราคา 100 บาทนะครับ ชัดเจน พอผมเห็นพื้นที่สีขาวนะครับ ผมพื้นที่สีขาวนะครับแล้วผมฉายไฟไปด้านหลัง ผมเรียน FC ว่าจะเกิดนะครับ มองเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างชัดเจนนะครับ ผมขออนุญาตวางธนบัตรฉบับนี้ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลื่อนให้ชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และนะครับ มีชนิดราคา 100 บาทประทับอยู่ที่ด้านบนนะครับ จะได้ข้อความ 100 บาทนะครับ และมีลายกระดกสีขาวนะครับ มีคลิปสีเงินนะครับ เป็นตราประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ตราพระนามย่อผปรนะครับ และก็มีเลข 100 บาทแสดงชนิดราคาเป็นเลขอาราบิกนะครับ ผมจะวางนะครับธนบัตรไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ชมตราประจำพระองค์ เดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวไปที่ด้านหลังเพื่อ FC ได้รับชมพร้อมกันนะครับ และขอขอบคุณการเข้ามารับชมของ FC ทุกท่านนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดที่ด้านขวานะครับของธนบัตรนะครับ ก็จะมี ตราประจำพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นตราพิเศษซึ่งจัดทำขึ้น นะครับ เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีสัญลักษณ์ภปรอยู่ภายในขีบสีเงินนี้นะครับ คือพระนามย่อนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผมพลิกไปชมด้านหลังโอ้นะครับ สุดยอดและเข้มขลังมากๆ เพราะประทับพระบรมสาทิสลักษณ์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะครับได้จัดสร้างขึ้นถวายในโอกาสที่พระองค์ ทรงมีพระชนมายุ 50 พรรษาในปี 2548 แต่ธนบัตรนี้ได้ ออกใช้เมื่อปีนะครับ 58 นะครับ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ผมขอขยายให้ชมพระบารมี กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ทรงฉลองพระองค์แบบชุด นะครับ สุภาพสตรีไทยนะครับ เต็มพระยศนะครับ แล้วทรงประดับพระภูษานะครับ คือ ทรงประดับและห่มสบายเฉียงนะครับ ประดับเครื่องราชอิสริยยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ประจำพระองค์ เต็มพระองค์ทรงแย้มพระสรวลนะครับ ทรงทอดพระเนตรนะครับ หรือว่ามองออกมาที่ ด้านหน้านะครับสำหรับพระพักตร์ของพระองค์ท่านทรงพินออกมาที่ด้านหน้านะครับ ของธนบัตร ผมเลื่อนไปนะครับ จะเจอขลิบ สีทองแดงนะครับ ขลิบสีทองแดงนะครับ แสดงชนิดราคาอยู่ข้างพระบรมสาทิสลักษณ์พระองค์ท่านด้านขวาของธนบัตร เลื่อนมาให้ชมนะครับ เกือบจะขวาสุดจะเห็นตราประจำพระองค์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษานะครับสธนะครับพระนามย่อสธนะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ และมีตัวเลขอาราบิกแสดงชนิดราคา 100 บาทนะครับ มี สัญลักษณ์สีม่วงด้านบนด้วยนะครับ และก็ตรงพื้นที่ว่างๆอยู่นะครับ พื้นที่ว่างที่เป็นสีขาวแล้ว ผสมสีแดงนี้จะมีเมื่อเราส่องไฟไปนะครับ จะเห็นพระบรมสาทิสลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงพินพระพักตร์ออกมาที่ด้านหน้าของธนบัตร ธนบัตรนี้พระพักตร์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นมีสีแดงคลุมอยู่นะครับ ถ้าเป็นชีตราคา 20 บาทหรือ 50 บาทนี้นะครับ จะมีความชัดเจนนะครับ ด้วยพระบารมีนะครับ และที่สำคัญเป็นโฟกัสมาก ๆ คืออะไรนะครับ FC รู้จักนะครับ จารึกข้อความที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 58 นะครับ ซึ่งเป็นพระยศในขณะนั้นนะครับ งดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ และมีดอกไม้นะครับ สีม่วงด้วยนะครับ ซึ่งสีม่วงเป็นสีประจำพระชนมวารของพระองค์ท่านนะครับ สุดยอดเข้มขลังด้วยพระบารมี เดี๋ยวผมจะหยุดไว้ตรงพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ เพื่อให้ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับการไลฟ์สดนี้ได้ชมพระบารมีไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะวางไว้ตรงพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์ท่านสักพักหนึ่งผมจะได้อธิบายต่อนะครับ ครับสำหรับนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับถัดจากพระบรมสาทิสลักษณ์ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งพระยศในขณะนั้นคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในวันที่ 2 เมษายน 2558 นะครับขอเลื่อนมาให้ชม ด้านซ้ายของพระบรมสาทิสลักษณ์จะปรากฏดอกไม้อยู่ด้านล่าง FC เห็นนะครับ แต่ที่เป็นโฟกัสสำคัญก่อนที่ถึงดอกไม้คือรัศมีที่แผ่อยู่ด้านหลังพระบรมสาทิสลักษณ์พระองค์ท่านเป็นลักษณะของเส้นรัศมีเส้นเล็กๆออกด้านนอกแต่ที่เป็นโฟกัสสำคัญคือ FC สังเกต ให้ดีนะครับจับตามองให้ดีนะครับ FC ดู พระบรมสาทิสลักษณ์ของทั้ง3พระองค์คือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในขณะนั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ปัจจุบันคือ นะครับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับใน ในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ขณะที่นะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับทั้งสามพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับ อยู่ในราชอาณาจักรพระราชอาณาจักรไทยนะครับ เห็นความเข้มขลังของธนบัตรฉบับนี้แล้วผมคงไม่ต้องอธิบายว่าเป็นธนบัตรที่มีราคาและมีมูลค่าแน่นอนนะครับ และก็เป็นธนบัตรที่นิยมมากๆนะครับ ผมเลื่อนมาให้ชมด้านบนสุดจะมีองค์พระยาครุฑนะครับตราแผ่นดินของไทย อยู่เหนือพระบรมสารีริสลักษณ์ของทั้งสามพระองค์ท่านนะครับ แล้วมีลักษณะเป็นลายกระหนกโค้งขึ้นด้านบนเหมือนรับองค์พระยาครุฑนะครับอยู่ด้านบน สุดยอดเข้มขลังมากๆครับสำหรับ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาทฉบับนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางพระบรมสารีริสลักษณ์ของทั้งสามพระองค์ไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อ FC ที่มารับชมทีหลังได้ชมพระบารมีของทั้งสามพระองค์นะครับ ครับ FC ทุกท่านคงจะเห็นชัดเจนนะครับ และได้ชื่นชมพระบารมีผ่านธนบัตรฉบับนี้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตพลิกกลับไปให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นธนบัตรที่ประทับพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้ที่ด้านหน้าอย่างชัดเจนนะครับ หมวดธนบัตรไทยนะครับ ที่ 8 ทอธงนะครับ หมายเลขธนบัตร 7782200 นะครับ และก็มีหมวดภาษาอังกฤษ 8P นะครับ หมายเลขธนบัตร 7782200 เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเลขเดียวกันแต่ว่าคนละนะครับลักษณะกันนะครับ และพลิกไปด้านหลังนะครับ ประทับที่สำคัญเป็นโฟกัสคือประทับพระบรมสาทิสลักษณ์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ และก็ภาพ ด้านหลังมีรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระบรมสาทิสลักษณ์ด้านล่างเป็นนะครับคล้ายๆลายกนกนะครับอยู่ที่ด้านล่าง นะครับ เลื่อนไม้ชมด้านซ้ายนะครับ เกือบจะสุดธนบัตร ประทับ พระบรมสาทิสลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระยศในขณะนั้นนะครับ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระยศในขณะนั้น ทั้งสามพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับไปเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับ หรือปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพระราชอาณาจักรไทยนะครับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ของทั้งสามพระองค์นะครับ นี่คือธนบัตรที่ FC ได้ชื่นชมพระบารมีนะครับของทั้ง 3 พระองค์นะครับ ผมขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ช่วยกดติดตามกดแชร์กดวิวและเท็กซ์รีวิวรวมถึง เช่าบูชาเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลทุกรายการของเรานะครับ ทั้งพระเครื่องนะครับทุกรายการขอ FC ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทอง ผมเรียน FC ว่าถ้า FC ได้ให้สิ่งใดผมมาไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ขอสิ่งที่ดีๆเหล่านั้นจงกลับไปตอบแทน FC ผมเป็น ร้อยเท่าพันทวีนะครับขอบคุณ FC มากๆนะครับขอให้มีความสุขมากนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็ขอให้ฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านใดรับชมไม่ทันหลังจากที่ผมสตรีมเป็นวิดีโอนะครับท่านสามารถรับชมเป็นวิดีโอได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าในวันนี้นะครับในช่วงเบรกสำคัญนี้ผมจะรีวิวเหรียญไปเรื่อยๆและธนบัตรไปเรื่อยๆนะครับให้ FC ได้รับชม และชื่นชมในวัตถุมงคลทุกรายการครับขอบคุณครับ